เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองลงไปเท้าหน่อยเสื้อเหลือง โอเค ลงนิ่มๆลงนิ่มๆลงนิ่มๆ ลงขาซะแล้ว จับบอลให้ติดมือ ย่อลงไปพร้อมที่จะรับ ย่อพร้อมเอ๊บไป ดี ไป เอาใหม่ชัวร์ๆไหลบอลน่ะ เซตท่าก้าวขาอย่าเพิ่งล้มจนกว่ามือจะจับบอล อย่าเพิ่งล้มจนกว่ามือจะจับบอล ดูนะ เอ๊บ ดี ซันอย่าเพิ่งล้มเอามือเอื้อมไปจับบอลก่อนนะ ไปกันยา ดี สามยังเฟรม เอ๊บ ดี จับแบบเปรมอ่ะ ดูนะกันยาอย่านั่งลงไปแช่สุดขา มันวางมือจะขนาดก้มลงไปจับยังจับไม่ถูกเลย อย่าให้มันโดนนั่นแหละแบบเนี่ยถ้าเริ่มต้นแบบซันเนี่ยเอาไปเอ๊บ ซันล้ม ก้นถึงพื้นก่อนอีกแล้วเปลี่ยนข้างเปรมมา เปลี่ยนมาข้างนี้ ปึ๊บ ให้สัญญากันดีๆหน่อยนะเอ๊บ โอเค โยนขึ้นสูงกว่านี้อีกหน่อยเปรม เซตท่าโดดขึ้นมาพร้อมอัพปัง ดีซันมือยังกระบอลยังกระแทกพื้นเหมือนเดิมเลย ต่อดูพี่เขานะ ดูพี่เปรมปัง เห็นไหม เขาไม่ได้เอามือกระแทกเอาบอลกระแทกพื้นเริ่ม ให้มันเป็นธรรมชาติเลยเพื่อนมากระโดดมาถึงปุ๊บพวกเองโยนเลย ปั๊บ นั่นแหละ ซันยังกระแทกอยู่เหมือนเดิม ดูดีๆเช็คและจัดระเบียบร่างกายตัวเองเช็คอัพไป ปึ้งนั่นแหละเปรมไม่ต้องดีดตัวแค่ก้าวข้ามแล้วทิ้งตัวลงไป เอา สวยสามยัง ไอเปรมสามได้ทันคนสุดท้ายดิ เอ๊บ ไป ดีเปลี่ยนข้าง เปรมมาเลย เอ๊บ ไม่ก้าวขามาอีกนะลงจังหวะเดียวลงมาเหยียบปั้งจังหวะเดียวแล้วก็ก้าวขาซ้ายมาเลย ก้าวขาซ้ายข้ามมาเลย ลุกเร็ว ดี น้องถ้าไม่ดูกับพี่พวกเองไม่เป็นนะมัวแต่เล่น ถ้าไม่เรียนรู้ถ้าไม่ศึกษาอยู่กับพี่เขาถ้ามัวแต่เตะบอลเล่น ดี พวกเองก็ จะไม่เป็นนะเดี๋ยวพวกเองต้องพวกหนูเองต้องเข้าคู่กับพี่เขา ให้พี่เขาสอนนะ ถ้าไม่จำถ้าไม่จดจำพี่เขาอ่ะ บางทีโค้ชก็สอนได้ไม่เต็มที่นะ ไปเข้าคู่เหมือนเดิม